สวัสดีค่ะ ก็อยู่ในช่อง Panisara Jan นะคะ ก็คือไม่เคยทำช่องมาก่อน คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ตื่นเต้นมากๆ ก็ยังไงก็คือถ้าพูดอะไรติดขัดหรือฟังไม่รู้เรื่องก็ต้องขอโทษด้วยขออภัยไว้ด้วยนะคะ ก็คือวันนี้นะคะก็คือไปเจอรูปเก่าๆ สมัยแบบตอนเด็กๆ ก็เลยอยากจะมาเล่าประสบการณ์ตอนเป็นสิวให้ฟังว่าแบบเฮ้ยตอนนั้นอะคือมันแย่แบบแย่มากๆเลยนะ คือเป็นตั้งแต่ตอนม.4 ก็เพิ่งมาหายตอนปี3มาทุกคน แล้วคือปี3เนี่ยคือไม่ได้แบบว่าหายไปเลยนะ ก็ยังแบบขึ้นขึ้นยุบยุบแต่ตอนนั้นเราก็พอใจแล้ว เพราะว่าเราเคยเจอแบบ ตอนนั้นเป็นสิวในชนิดที่แบบว่าไม่เหลือรูขุมขนให้มันขึ้นอีกแล้ว ไว้เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ แต่ว่า ภาพในยุคนั้นนะเนาะ กล้องเราก็ยังไม่ได้มีกล้องหน้า เป็นคนผิวขาว ถ้ามองในระยะไกลๆจะมองไม่เห็นว่า เอ้ย ฉันเป็นสิวอะไรเงี้ย แต่ถ้ามองไกลๆ โอ้โห หน้าปูมาก ผ่านมาเนี่ย ได้หน้าขนาดนี้ในนะวันนี้ถือว่าแบบโอ้ยโชคดีมากว่าจนแบบจบม.6 ในการแบบว่าเข้ามหาลัยฉันยังไม่หายอะแล้วฉันแบบโอ๊ยจะไม่อยากแบบเป็นเฟชชี่หน้าปูอะ
เฟรชชี่หน้าปัว
พอเข้าม.4 เนี่ยงานนาฏศิลป์เนี่ยงานรำเนี่ยคือ เยอะมาก คือเยอะแล้วก็อ่ะแต่งหน้าเทอมแรกยังไม่ประสบปัญหาเท่าไหร่ก็มีขึ้นขึ้นยุบยุบขึ้นขึ้นยุบยุบทีเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นฝ้าน้ำนม เป็นฝ้าแบบขาวๆ ก็เลยให้ไปหาคุณหมอที่คลินิกในบุรีรัมย์เนี่ยแหละตอนนั้นเป็นคลินิกใหญ่ ก็เข้าไปคือตั้งใจไปรักษาฝ้าแต่เขาให้ยาละลายหัวสิวด้วยตอนนั้นมันก็เด็กอะนะเขาให้อะไรมาก็ใช้ คือตั้งใจจะแบบไปอัปเดตว่าอ่ะจะต้องยังไงใช้ คือก็อยากจะไปหาฝ้านี่แหละ จับนอนให้กดสิว กดกดกลับมาหน้าพังหน้าเยินดีนะวันนั้นเป็นวันศุกร์ ทีนี้ก็กลับมานะก็ตกใจ กลายเป็นว่าเราก็ต้องรักษาสิวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนปิดเทอมม.4 เทอม1แล้วม.4 เทอม2กดสิวไปเปิดเทอมวันแรกเลย เราก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวแผลหายหน้าก็เนียนแล้ว ปรากฏว่ามันไม่ใช่อ่ะทุกคน คือกลายเป็นว่าสิวที่มันกดอ่ะมันยังไม่หมด มันก็ขึ้นขึ้นขึ้น พี่ที่รู้จักกัน แนะนำให้ไปหาหมอผิวหนัง ก็ไปหาหมอผิวหนัง ให้ยามาทาแล้วก็ มียา ก็เหมือนเดิมยาละลายหัวสิว แต่ที่เนี่ยเป็นแบบผิวหนังจะไม่ได้แบบมีการกดสิว แต่ว่ามียามา กิน ก็กินแหละกินอยู่อย่างนั้นคือไม่ได้กดสิวเดินไปไหนก็มีแต่คนทักอุ้ยเป็นหลุมสิวแน่ๆเลยเม็ดใหญ่ขนาดนั้นแต่เราคิดว่าโอ๊ย อะไรอ่ะมันเดี๋ยวมันก็หายคือแจนอ่ะคิดมาตลอดว่าตัวเองอ่ะ เดี๋ยวก็หายอ่ะต่อให้ฉันจะกดคืออะไรยังไงก็นะให้สิวมันออกจากหน้าฉันไปเดี๋ยวแผลฉันรักษาเองก็ทำทำจนเอ๊ะแต่กินยาไม่หมดซองเพราะ ทนไม่ไหวก็หยุดเลยแล้วก็ไปหา หมอที่ใหม่เขาก็สังเกตเห็นแล้วแหละว่าหน้าเราอ่ะเป็นหลุมเขาก็ให้ไปทำอะไรอะไรพีพีสักอย่างแล้วเราก็เข้าไปเขาก็เจลมาแล้วก็แบบอะไรไม่รู้อ่ะ ร้อนๆจึกๆเขาว่าไหวไหมไหวไหมไหวไหมแต่ราคาหลักร้อยราคาไม่เยอะโหยแล้วของคลินิกยาละลายหัวสิวเจลล้างหน้า มีกันแดดของ หมอของคุณหมอของที่คลินิกด้วยเป็นกันแดดมันแพงนี่หยุดไปก็ อ่ะอยู่อย่างเงี้ยจนม.6 เชื่อไหมทุกคนจนญาติพี่น้องอะฝั่งพ่อเขาไม่เคยเป็นสิวอะหรือเคยก็ไม่รู้นะแต่ยังไม่เคยเจอใครเป็นสิวถ้าแบบไม่ใช่แบบพวกรุ่นเราอะพวกอาม่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นมีใครเป็นสิวนะเขาเอาอะไรมาทาให้ว่ายาทาฝ้าแล้วกูรู้สึกว่าอุ้ยมันแห้งว่ะรู้สึกได้เลยตอนม.6 รู้สึกว่ารูขุมขนอะกว้าง คิดก็เลยตอนนั้นอะมั่นใจว่าน่าจะเป็นเพราะอีตัวนี้แหละ มีอย่างหนึ่งอะไรรู้ว่ายาหม่องหายนะแต่เราไม่รู้เลยว่าไอ้ของพวกนี้มันห้ามใช้กับผิวหน้า เราไม่รู้เลยว่าพวกนี้มันทำให้ผิวแบบเกิดการระคายเคืองเราไม่เคยรู้เลยแล้วก็ทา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 สุดก็หยุดใช้เพื่อนเอาครีมมาขายอีเหลืองเหลืองอะคือขมิ้นอะไรไม่รู้แบบ สิวหายอะก็ใช้ อีสีตลับอะอีตลับเหมือนตลับยาก็ใช้ ก็รูขุมขนก็กว้างรู้สึกว่าโดนอะไรหน้าก็แดงแล้วสมัยนั้นนะแต่งหน้ายังไม่รู้จักแบบพวก eye remover cleansing ลำเสร็จ โฟมล้างหน้าเลย 3-4 รอบหน้าก็แห้งเข้าปีหนึ่งนี่ก็คือไม่รู้ว่าเป็นความโชคดีหรือว่าอะไรนะคือเราก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเข้ามหาลัยมาเรียนในกรุงเทพและเจอเซตหนึ่งเซตรักษาสิวประมาณพันต้นโต๊ะพันกว่าบาทหรือ 2,000 กว่าบาทนี่แหละก็เอาเงินเดือนเดือนแรกอะ 2,000 กว่าบาทเพราะว่าทำงานเสาร์อาทิตย์เนาะพาร์ทไทม์ ก็ไปซื้อมาเขาบอกว่าการันตีหายภายใน1เซต เป็นไงล่ะมึงเหมือนเดิมอะมันซื่อๆเข้าปีหนึ่งแทนที่จะได้เป็นแบบ เฟชชี่หน้าใสๆแต่คือไปกลายเป็นแบบสิว ผุดจุดหน้าปวดแล้วตอนนั้นก็คือทับแป้งทับอย่างเดียวแป้งฝุ่นแป้งทาตูดเด็กอะเมื่อไหร่หน้ามันโบ๊ะเข้าไปหน้ามันโบ๊ะเข้าไปแล้วเป็นความไม่มั่นใจการเราเป็นตัวตลกไม่ได้หมายความว่าคนอื่นมองเราเป็นตัวตลกนะแต่เราอะ พยายามทำตัวเองให้แบบตลก แต่คือพื้นฐานส่วนตัวชอบที่จะทำให้คนรอบข้างสนุกอยู่แล้ว แต่ มันมากกว่านั้นคือเราต้องแบบ ใส่แว่นดำทำเป็นเด็กเด้ออะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูมีรูปหนึ่ง เราต้องทำแบบอย่างเงี้ยเราก็ทำแบบเป็นตัวตลกเพื่อที่จะให้เราแบบมีความมั่นใจในตัวเองในฐานะที่ฉันเป็นตลก แต่ในความลึกๆจริงๆฉันอยากเป็นคนสวยนะก็ไม่ได้รักษาอะไรแล้วก็เพราะไม่มีตังค์หมดเซตนั้นก็คือ นั่นแหละเอาใช้ครีมตลาดทั่วๆไปเลย Neutrogena เป็นเจลอะเป็นหลอดสีน้ำตาล มันอ่อนโยนมากๆอ่อนมาก แล้วก็ใช้แบบพวกอะไรของญี่ปุ่นอะไรก็ตามแบบพวกเนี้ย จนกระทั่งคือใช้วนเวียนอยู่งั้นสิวก็ขึ้นขึ้นยุบยุบขึ้นขึ้นยุบยุบมันไม่ได้หายไปไหนเลยสมัยนั้นกล้องดีแล้วแต่เราอะใช้แอป360องศาเราไม่เคยถ่ายตอนเราเป็นสิวเลยจริงๆแต่ถ้าอยากรู้นะคะสามารถ add เพื่อนในมหาลัยหรือ add เพื่อนที่สมัยเรียนม.ปลายที่บุรีรัมย์พิทยาคมได้เลยนะคะสามารถเข้าไปถามเขาเลยว่าอีแจนเนี่ยอีนี่เนี่ยมันเป็นสิวจริงไหมเพื่อนจะบอกโอ้ยหน้าปูดคิดดูทุกคนเพื่อนแจนเนี่ยคิดว่าคือพูดคือแจนรักษานั่นรักษานี่โหยเขานี่ทากรดวิตามินแบบเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรอะพวก AHA ป่ะที่แบบทายาพอมันยิบยิบเขาจะเช็ดเช็ดเช็ดออกอ่ะอันนั้นก็ทามาแล้วแล้วก็กินยากดวิตามิน A จนปากแตกปากลอกหน้าแหกคือมันลอกจนเลือดไหลเลยนะกดวิตามิน A คือเขาให้ แล้วเขาขายเท่าไหร่วะเม็ดละ50 บาท
เม็ดละ50 บาท
พอเราโตมาเนี่ยเรียนจบทำงานเพิ่งมารู้ว่ามันมีขายไว้กล่องละ350 บาทกล่องนึงมี30 เม็ดอ่ะไปบวกลบคูณหารกันแต่ตอนนั้นที่เราซื้อที่คลินิกแค้นมากเราซื้อเม็ดละ50 บาทช่วงหนึ่งเนาะที่เข้าอาเซียนแล้วปิดเทอม6 เดือน6 เดือนเลยเราแบบ อยากได้ตังค์มากกว่านี้คือเราทำงานพาร์ทไทม์มันตอนนั้นปี3ก็น่าจะประมาณจันทร์อังคารหรืออะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าอาทิตย์ทำอาทิตย์ละ3 วันแล้วก็อยากโพสต์ค่ะ พิมพ์ search หางานพาร์ทไทม์ มี pop-up เด้งเข้ามาให้กรอกชื่อนามสกุลตื้อตื้อตื้อแล้วก็มีคนโทรมาปุ๊บอ่ะเข้าไปสัมภาษณ์เข้าไปถึงปุ๊บพูหน้าห้องประชุมใหญ่โต ไม่ใช่ธุรกิจขายตรงนะคะ เป็นธุรกิจ MLM ถามว่าทำไหม ฉันโพสต์หางานแล้วฉันต้องมาซื้อของสต็อกกันถามว่าฉันจะทำไหม ฉันก็เลี่ยรายค่ะเลี่ยรายไปหาเงินยืมคนนั้นคนนี้ลงทุนเพราะว่า บังเอิญว่าวันนั้นที่เข้าไปสัมภาษณ์อ่ะมีคนดังคนหนึ่งเข้ามาเราสต็อกมาหนึ่ง ในใจคิดว่าถ้ากูขายไม่ได้อ่ะก็กินเอง โอ้ยราคาแรงมากเลยนะ อาหารเสริมนี่เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเป็นตัวนี้นะคะ กินคู่กับอีกตัวหนึ่งเป็น grape seed oil เป็น น้ำมันสกัดเมล็ดองุ่นอะคือกินคู่กันเพื่อที่จะให้แบบสิวแห้งเร็ว เดือนแรกกิน 4 กล่อง คือกิน grape seed oil 2แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็กิน 2 กล่อง คือกินวันละ 2 เม็ด 1 กล่องมี 30 แคปซูล กินค่ะราคาขาย 1,990 บาท คือถ้าฉันไม่หายอ่ะ ฉันแค้นนะ ฉันเคยใช้น้ำมันมะพร้าวทาหน้านอน <laughs> ตื่นเช้ามาถามว่ามันก็ดีแหละ แต่ว่ามันทำให้เกิดสิวอุดตันนะมันมีความชื้นความน้ำมันไง จนมารู้สึกตัวอีกทีประมาณเข้าเดือนกว่าประมาณเดือนครึ่งรู้สึกว่า สิวอักเสบมันแห้งแล้วแทบจะแบบไม่มี แต่ก็ยังมีอยู่นะ มีแบบมีสิวอักเสบ แต่สิวอุดตันอะยังมีอยู่แน่นอน แต่แจนต้องยอมรับนะ ในตัวสินค้าของเขาอะมันทำให้สิวอักเสบแจนหาย แจนกินไปประมาณ 6 เดือนนะครึ่งปี เดือนแรกกินอย่างละ 2 กล่องใช่ไหมเดือนที่ 2 กินอย่างละกล่องแล้ว เพราะว่าเหมือนรอบแรกอะเราปรับฮอร์โมนปรับให้แบบคือฮอร์โมนคือคนส่วนใหญ่คนเป็นสิวว่าฮอร์โมนเพศชายเยอะ ผลิตฮอร์โมนเพศชายเยอะ แล้วก็น้ำมันอะไรพวกนี้มันออกมาเยอะ มันก็เลยทำให้เกิดสิวอุดตันเกิดการอักเสบภายใต้ชั้นผิวหนังขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ต้องปรับฮอร์โมน คือมันดีก็ขึ้น แต่มันยังเหลืออุดตัน แล้วก็ทีเนี้ยบริษัทช่วงนั้นเขาก็มีเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ขึ้นมา เป็นโทนเนอร์เป็น cleansing ที่ล้างหน้าก็คือน่าจะเป็น Smooth E ที่เป็นเจลอะจะเป็นหลอดเขียวๆ แล้วก็เป็นว่านหางจระเข้ตอนนั้นใช้เป็น 3 ตัวนี้โทนเนอร์ cleansing ของแบรนด์เนี้ยที่เราขาย แล้วก็ของ Smooth E อะนั่นแหละ มันก็ดีขึ้น สิวอุดตันเราก็รักษาความสะอาดแบบสุดๆที่สุดเลยนะซักผ้าปูแบบทุกเดือนซักผ้าปูที่นอนถูห้องทุกวันกวาดห้องเช็ดฝุ่น หน้านี่จะไม่ให้สัมผัสกับมือเลย ถ้ามือเราไม่ได้แบบไม่ได้สะอาดหรือว่าไม่ได้มีครีมอยู่ที่มือจะไม่ให้สัมผัสหน้า แล้วก็ไม่ใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดหน้าด้วย เพราะมันอาจจะมีฝุ่นมีแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยเนาะหมักหมมอยู่ แล้วก็ใช้เป็นกระดาษทิชชู่ ทิชชู่นี่ก็ต้องห้ามทิชชู่โดนฝุ่นด้วยนะ เป็นทิชชู่เช็ดหน้า ต้องไม่เป็นทิชชู่ที่ใส่น้ำหอม เป็นทิชชู่เช็ดหน้าโดยเฉพาะเลย แต่ตอนนั้นหน้ายังแดงอยู่นะ คือโดนอะไรนี้ คือถ้าเพิ่งล้างหน้าเสร็จอย่างเวลาที่เราจะแต่งหน้าตอนมหาลัยก็ยังรำอยู่นะ แต่งหน้าแบบ เรากำลังจะแต่งหน้า เราต้องไปล้างหน้าก่อน พอล้างหน้าเสร็จอะไรเสร็จ เพื่อนก็ทักว่าหุ้ย ทำไมล้างหน้าเสร็จแล้วแบบหน้าแดงแดงมากเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบใจแป้วแล้วก็แบบเฮ้ยเป็นสิวหรอหรืออะไรยังไงแบบเฮ้ยเพื่อนรู้แล้วว่าสิวเราไม่หายอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะสิวมันหายแล้วคือทุกคนมันเป็นแบบรอยแดงๆแต่สิวผดมันก็ยังมีอุดตันก็ยังมีอยู่บ้างเนาะแต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราโอเคเรา happy แล้วที่สิวมันไม่ได้แบบโอยปุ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 อ่ะคือฮอร์โมนมันลดลงแล้วคือหนองอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันเหลือพื้นที่ให้ฉันแล้วอ่ะมันดีแล้วแล้วฉันก็แบบภูมิใจในนาตอนนั้น เราก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงเรื่องแบบหลุมสิวอะไรหรอก จนแบบพอมาแบบเริ่มแต่งหน้ายาวเนาะคลิปนี้น่ะพอเรามาเริ่มแบบแต่งหน้าเราจะเห็นเลยชัดบางคนบอกโอ๊ยกบกบกบไปเดี๋ยวเนียนไม่จริงฉันบอกเลยว่าไม่จริงเพราะฉันกบมาตั้งแต่ปี3ฉันทุกวันนี้ฉันไม่เคยกบแล้วหลุมสิวมิด ไม่มีทางเหมือนยิ่งโป๊ะยิ่งเห็นยิ่งชัดยิ่งรูขุมขนกว้างยิ่งโบ๊ะยิ่งชัด แสงมันสะท้อนกลับมาคุณออกไปแดดดิมันเห็นชัดมากมันเหมือนการลงรองพื้นมันไปเน้นไปย้ำให้แบบอุ้ยเห็นรูขุมขนเห็นหลุมสิวเห็นนั่นเห็นนี่เห็นบลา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 เห็นไปหมดเลย แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้สึกตัวก็จนเรียนจบปี4นั่นแหละ ก็ทำอยู่อย่างนั้นมาแต่งหน้า พอไม่เคยรู้ตัวแบบมีคนทักว่าเฮ้ย หน้ามึงอะล้างหน้าดีกว่าว่ะมันดูหน้าใสกว่าแล้ว มันได้ไหมล่ะชะนีก็ต้องแต่งหน้าปะล่ะมันก็ยังคงต้องแต่งอยู่อย่างนั้นแล้วก็แต่งแต่งมาเรื่อยๆแต่แค่ลดปริมาณการใช้รองพื้นลงคือแบบเอาให้บางๆพอนะอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบมีการแบบ ไปฉีดเขาเรียกนะเมโซว่ามีฉีดบ้าง แต่ด้วยความที่เราอะช่วงนั้นเนาะดื่มเยอะพอเราดื่มเยอะอะมันก็ค่อยๆสลายหายไปพวกคอลลาเจนต่างๆอะไรเงี้ยเนาะมันก็ค่อยๆหายไปจนนี่แหละ ที่แบบ อุ๊ยจะถึงไฮไลท์แล้วนะใกล้จบแล้วดีใจไหมคลิปนี้คือที่มันผ่านมาเดี๋ยวจะบอกไอ้ที่ใช้แล้วแบบ ที่ใช้ในแบบสิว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 นะแล้วดีก็คือไอ้เจลตัวว่านหางตัวนั้นแหละของ Smooth E1 แล้วก็ของ Acne Aid หรือว่าไม่แน่ใจที่มันเป็นขวดคล้ายๆยาเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ Neutrogena นะที่มันเป็นเจลอ่ะก็โอเคชอบในส่วนที่คือแต่ถ้าคนที่ไม่ได้ชอบเลยที่มันอ่อนแบบอ่อนโยนนะจะไม่ชอบสูตรนี้นะน้ำเกลือเนี่ยน้ำเกลือทุกวันนี้ก็ยังใช้น้ำเกลืออยู่นะคะแล้วก็ไคลแม็กเลยนะที่แบบโหยหน้าฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งได้ขนาดนี้นะ ก็คือแฟนของเพื่อนแฟนอะเขาทำตัวนี้คือทำงานนะไม่ได้ผลิตแบรนด์และคือแนะนำไม่ใช้แบรนด์นี้แล้วแบรนด์นี้เขามีมานานแล้วนะเธอเขาไม่ได้มีแบบว่าเพิ่งมาทำแบรนด์เพื่อขายออนไลน์ไม่ใช่นะเขามีมาเกือบจะ20 ปีแล้วนะคือเหมือนแบบ เหมือนแบบขยายกิจการเหมือน คือตอนนั้นอะเราก็ไม่คิดหรอกเพราะว่าเรารักษามาเยอะแล้วเราไม่หายที่รู้สึกไม่มั่นใจตัวเองแฟนทักคบกันแรกๆเอ้ยทำไม จริงๆหน้าเราก็ไม่ได้ใสนะหน้าเรามันเป็นรูแบบรูของคนแบบมองเงี้ยเนี่ยแค่หน้าอยู่ตรงเนี้ยก็เห็นแล้วนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูตอนนี้ใกล้ๆก่อน อ่ะตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ เนี่ย เห็นไหมมันก็ยังมีอยู่แหละแต่แค่มันไม่เท่ากับในเมื่อก่อน ก็แนะนำไปรู้จักตัวนี้แล้วบังเอิญว่าคือตอนนั้นอะครีมหมดทุกอย่างหมดแล้วเราแบบเอ้ยเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อแต่ก็เดี๋ยวก็ต้องไปเดี๋ยวต้องไปดูครีมก็เลยหยุดใช้ไปไม่ได้ใช้ครีมเลยมีแต่โฟมล้างหน้าเชื่อป่ะครีมกันแดดหมดก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าไหนๆก็จะไปดูครีมแล้วจะไปเสียตังค์ซ้ำซ้อนทำไมก็พากันไปพอไปถึงเขาจัดมาให้เลยค่ะเซตหนึ่งในใจคิดว่าหายก็คือไม่ได้คิดว่าแบบมันจะดีอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ยคิดว่ามันก็เป็นแบบ ครีมทั่วไปอะนะคือเราเจอมาเยอะแล้วเรารักษามาเยอะทั้งมาร์กหน้าอีมาร์กหมูนี่ก็เคยนะคะขอบอกเวชสำอางจากต่างประเทศนานาประเทศนู่นไปถึงอเมริกาฉันก็ใช้ ซื่อๆ นะมันก็ซื่อๆอะเธอแล้วก็เฮ้ย อ่ะแล้วก็ใช้ที่ได้มาเซตแรกเลยนะได้ cleansing แตงกวา โฟมล้างหน้าเป็นไฟโต้เนี่ย feel อารมณ์เป็นแบบคล้ายๆ Neutrogena เลยอ่อนโยนอ่อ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 นแบบไม่มีฟองอะถ้าคนแบบหน้ามันมากอาจจะไม่ชอบเพราะว่าอาจจะรู้สึกไม่สะอาดจริงๆมันสะอาดนะเธอมันแค่คงความชุ่มชื้นไว้ให้ผิว คือที่เขาให้ตัวไฟโต้แจนมาเพราะว่าคือวันที่ไปอะ ผิวมันลอกมากคือผิวมันแห้งคือเราไม่ได้ใช้อะไรเลยไงวันนั้นที่ไปหาเขาก็คือล้างหน้าแล้วก็ทาแป้งฝุ่นแป้งเด็กเลยแป้งทาตูดเด็กเลยอะ คือไม่ได้ลงครีมกันแดดไม่ได้บำรุงอะไรเลยเพราะมันไม่มีอะไรใช้ก็ได้ไฟโต้มาแล้วก็ Hyaluron and คอลลาเจนก็คือเป็นไฮยา แล้วก็อะไรแล้วก็ได้ตัว Miracle มาตัวนี้ชอบมากๆคือทำให้ผิวแข็งแรงทุกวันนี้โดนเลยนิดหน่อยหน้าไม่ได้แดงขนาดนั้นแล้วนะหน้าคือไม่แดงอ่ะคือสามารถโดนตบได้เลยคือมันไม่ได้แดงขนาดนั้นนะแล้วก็กันแดด อ่ะในตอนนั้นนะเซตแรกที่ได้มายังไม่ได้มีการรักษาสิวใดๆคือเหมือนแบบให้ผิวได้ฟูก่อนผิวแข็งแรงก่อนหลังจากนั้นอ่ะจะถึงเริ่มรักษาสิวในอาทิตย์ที่2ก็คือใช้น้ำตบ Detox Essence แล้วก็ม้าโคนเขียวเพื่อดูดสิวอะไรเงี้ยเดือนแรกอ่ะทุกคน สิวก็เห่อะเหมือนกันแต่ของแจนอะคืออักเสบไม่มีแล้วจะมีแต่พวกอุดตันมันจะเป็นไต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 ขึ้นมาแต่ว่าแจนอะไม่เห็นในตอนที่มันขึ้นมานะคือรู้ตัวอีกทีคือมันเนียนหายไปเลยในเข้าประมาณเดือนที่2อะรู้สึกว่ามันเนียนหายไปเลยคือตอนแรกตั้งใจจะไปรักษาคือใช้ครีมเพื่อรักษาสิวแต่ว่าคือผลพลอยได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าตอนนี้ทุกคนถามว่าตัวไหนหรอน้องที่รักษาแบบหลุมสิวแจนก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่า คือมันคือผลพลอยได้อะแจนยังงงเลยว่าทำไมมันถึงตื้นได้ขนาดนี้อะให้ดูอีกที คืองงว่ามันตื้นได้ขนาดนี้จากเดิมอะที่แบบเห็นทุกคนเห็นในรูปอะคือมันตื้นได้จากเดิมแบบโอ้โหแบบ ขึ้นมาเยอะมากแต่ถามว่ามันเนียนเรียบไปเหมือนแบบคนที่ไม่เคยเป็นสิวเลยไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถามว่าถ้าคนมองผิวเผินอะเอามองต่ออย่างนี้ได้จ้องก็ได้ถ้าไม่ได้แบบเข้ามาสังเกตแบบใกล้ๆขนาดเนี้ยเขาก็ไม่เห็นนะนึกออกว่านอกจากว่าตอนกลางคืนนะมีแสงส่องลงมาข้างบนจะเห็นนิดนึงแต่มันจะเป็นตื้นๆตื้นๆถ้าช่วงมีแก้มจะเห็นแต่ถ้าช่วงแบบตอนไหนผอมจะไม่เห็น นะ ก็แบบเอ้ยรู้สึกแบบอยากจะมาเล่าบอกให้ฟังอ่ะขยับกล้องหน่อยคืออยากจะมาเล่าบอกให้ฟังว่าแบบมัน Amazing อ่ะนะคือคลิปนี้ไม่ได้จะมาขายของใครอยากซื้อหรืออยากสั่งของอยากสอบถามอยากทดลองอยากสนใจนะคะก็เข้ามาถามได้ที่เพจนี้เลยนะคะหรือว่าเอาแจนขายของหรือเปล่าเนี่ยสามารถทักกับผู้เชี่ยวชาญในแบบศูนย์ฟิโอนาได้นะคะตามภาคตามพิกัดตามเขตตามใกล้ๆก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดไปศูนย์น่ะ ก็เขาจะตรวจเช็คสภาพผิวได้ด้วยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าทักมาถามในเพจแจนเนี่ยก็ถามได้แต่อาจจะไม่ได้ตรวจสภาพผิวเนาะเพราะแจนไม่ได้เปิดเป็นศูนย์จำหน่ายขนาดนั้นเนาะก็อยากจะมาเล่าบอกให้ฟังนะคะแล้วก็ใครแบบเคยเป็นสิวหนักๆนะคะก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบมันเป็นยังไงแล้วตอนนี้มันหายหรือยังหรืออะไรยังไงคือบางทีคลิปเนี้ยคือเรื่องของเรื่องรักษาสิวแจนอะมันยาวมากนะถ้าเคยถ้าเกิดคือไม่อยากจะทำคลิปยาวเดี๋ยวจะแบบ อะไรเล่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าแบบอยากจะแบบ ให้ตอบในเรื่องของอะไรถ้าเป็นเรื่องที่รู้นะคะก็ จะมาตอบให้แล้วก็เรื่องไหนที่ไม่รู้เดี๋ยวไปหาคำตอบมาให้ในเรื่องของผิวสิวผิวสวยผิวหน้าแห้งอะไรเงี้ยแนะนำได้ไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของการเปิดช่อง Panisara Jan เลยเอ๊ะ Panisara Jan คืออะไรปณิสราคือชื่อจริงนะคะแจนคือชื่อเล่นนะคะก็อยากจะขอฝากคลิปนี้ไว้นะคะไว้ ฝากติดตามฝากกด Subscribe กันด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆนะคะก็ สามารถติกันมาได้นะคะว่าเอ้ยขาดอะไรอะไรเกินไปไหมพูดมากเกินไปไหมหรือพูดไม่รู้เรื่องหรืออะไรยังไงก็พร้อมจะปรับให้นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ